สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ จาก ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ วันนี้ <coughs> สอนคนเฒ่าให้รู้จักความรัก <laughs> ขอใส่ตากันมองไม่เห็นความเห็นแล้วครับ ไม่รู้มีใครรู้จักเพลงนี้ไหมครับ <laughs> เพลงนี้เก่ามากเลยนะครับพอดีวันนั้นผมไม่ไปได้ยินเพลงนี้ที่ไหนไว้ฮะแล้วก็ อยากได้โน้ตก็เลยโทรไปหาพี่ นราทิพย์กาญจนวัฒน์นะครับ ทีวีบางช่องนะครับจะบอกให้นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะขายแดกแล้วครับ เอาลุงพลมาขายแดกที่ดูแล้วครับ กูจะบอกให้ถ้ามึงเกาะติดนะครับข่าวทุจริตคอร์รัปชันของข้าราชการไทยแบบเกาะติดข่าวลุงพลนะ ป่านนี้ประเทศมันเจริญไปแล้วไอ้ ข่าวทุจริตโกงกินบ้านโกงกินเมืองมึงออกไม่เกินอาทิตย์ แต่ข่าวลุงพลนี่มึงล่อไป 3-4 เดือนแล้วนะไอ้ชิบหาย นะครับ เห็นไหม แล้วถ้าเกิดว่ามึงออกข่าวเกาะติดนะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันความเน่าเหม็นของสังคมไทยนะมึงเกาะติดแบบนี้นะจนกว่ามันจะมีการแก้ปัญหาคนนี้แม่งเป็นแพะ เขาถูกได้รับความเดือดร้อนตัวนี้ยังไม่มีใครไปเยียวยาเขานะครับ มึงเกาะติดแล้วเนี่ยวันนี้วันที่100แล้วนะครับวันนี้นะที่เขาถูกดำเนินคดีแล้วเป็นแพะวันนี้ยังไม่มีใครลงมาเหลียวแลมึงเกาะติดแบบนี้บ้างสิ ว่าประเทศเจริญนะมึงได้ช่วยปลดทุกข์ให้กับคนด้วยนะวันนี้มีหลายคนที่เขาเป็นแพะติดคุกฟรี นะครับถ้ามึงเกาะติดข่าวแบบนี้มั้งนะไอ้นักข่าวหน้าเหี้ย จริงไหม ประเทศมันเจริญไปแล้ว นะครับคุณว่าจริงไหมครับ ถ้ามันเกาะติดแบบนี้นะบอกจนนับเป็นวันแล้ววันนี้คดีนี้ยังนะคดีบอสตัวนี้ยังไม่จบเนี่ยมึงเกาะติดแบบนี้นะคดีชอน นะครับคดีอะไรอ่ะ หลายๆคดีนะจนบางทีคนลืมแล้วมึงเกาะติดแบบคดีลุงพลนี่นะ ป่านนี้ประเทศมันเจริญแล้วไอ้ทีวีส้นตีน มันบอกว่าไม่สามารถบล็อกมันผมลองดูที่บล็อกได้ไหม แล้วก็บล็อกลบได้นี่ว่า นะครับ นะครับ อันนี้นะผมอยากให้สื่อมวลชนนะครับ ทำหน้าที่แบบนี้ นะเกาะติดไปเลยเรื่องทุจริต คดีบางคดีอุกฉกรรจ์อะไรแบบนะข้าราชการทุจริตมึงเกาะติดแบบนี้ประเทศเจริญไปแล้วไอ้เหี้ยอันนี้แค่เด็กตายคนหนึ่งอย่างนี้ยังไม่รู้เลยผู้ร้ายคือใครอ่ะ แต่มึงก็เกาะติดจนนั่งโอ้โหไอ้เหี้ย หมอยลุงพลหล่นอยู่บนถนนกี่เส้นเนี่ยมึงก็ตามจนเจอหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้ แต่ยังตามไม่ได้อย่างเดียวว่า ใครฆ่าน้องชมพู่ใช่ไหม คดีบ่อนยิงกันตาย ตอนนี้ถึงไหนแล้วมึงเกาะติดหน่อยดิ จับได้ยังผู้ร้ายใครเป็นเจ้าของบ่อนใครเป็นตำรวจที่เปิดบ่อนมึงตามติดบ้างแบบนี้บ้างไหมไอ้สื่อส้นตีน อย่าไปอุดหนุนมันเนี่ยช่วยกันแบนมันไอ้ทีวีช่องส้นตีนแบบนั้นน่ะ แม่งไม่มีปัญญาหาแดกแล้วหาแดกอยู่กับศพเด็กเนี่ยไอ้เหี้ยกระจอกมากเลย ไอ้นักข่าวหน้าโง่ ไม่มีอะไรจะทำเลยใช่ไหมพวกมึงอ่ะ น่าสงสารไหมสังคมไทยวันนี้ เรื่องเนี่ยเรื่องบอลยิงกันตายเนี่ยยังไม่เห็นมีการเกาะวันนี้แม่งคนลืมไปแล้ว นะ ไอ้คนข่มขืนเด็กไอ้ปล้นร้านทองวันนี้ต้องตามข่าวเนี่ยเอาโทษตัดสินประหารชีวิตเนี่ยประหารหรือยัง ประหารหรือยัง ยังไม่ประหารยังไม่ประหารตามมันทุกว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 ันยังไม่ได้ตัวคนร้าย มึงเล่นประเด็นนี้ประเด็นเดียววันนี้ยังไม่ได้ตัวคนร้าย ตอนปล้นร้านทองเอากี่วันแล้วยังตามตัวคนร้ายไม่ได้วันนี้ยังคนฆ่าชมพู่ยังไม่ได้ตัวคนร้ายเนี่ยตามบ้างดิ มาตีแผ่ชีวิตลุงพลอยู่ได้กูรำคาญ ถ้าสื่อไทยทำแบบเกาะติดแบบนี้นะในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะแบบคดีน้องชมพู่นี่นะ มึงควรจะเกาะติดว่ากี่วันแล้วที่ยังไม่ได้ตัวคนร้าย กี่วันแล้วที่น้องต้องตายอย่างทรมาน มึงทำแบบนี้สิครับ แต่ไม่ใช่มานั่งตีแผ่อะไรก็ไม่รู้แม่งมันยาอ่อนน่ะ กูเห็นแล้วกูมันเขี้ยวแล้วเกินไอ้เหี้ย ถ้ากูเป็นรัฐบาลกูจะยึดใบอนุญาตการประกอบกิจการมึงไงไอ้เหี้ย ไม่ไปสัมภาษณ์ผู้กองวัชรินทร์เนี่ยตายเมื่อกี่วันแล้วไปเกาะติดเมียผู้กองวัชรินทร์นี่ลูกผู้กองวัชรินทร์ตอนเนี้ยได้เรียนหนังสือหรือเปล่า กี่วันแล้วที่ผู้กองวัชรินทร์ตายมึงจำได้ไหม แช่ศพไว้กี่วันกว่าจะเผา จนวันนี้คดีถึงไหนแล้ว ลูกเมียก็เป็นยังไงบ้างไปเกาะติดหน่อยดิแม่ผู้กองวัชรินทร์วันนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากเสียลูกชายไป มึงจะเกาะอะไรไหมนะลุงพลน่ะ เห็นไหมครับ และสื่อส้นตีนแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ คุณยังไปดูในช่องพวกนี้นะผมไม่เคยให้ราคาเลยนะ ต้องช่วยกันประณามมันด้วยนะเฮ้ยมึงแม่งไม่มีเรื่องจะทำกันแล้วใช่ไหมฮะสมองมึงคิดได้ขนาดนี้เหรอวะฮะ กูด่าขนาดนี้ด้วยนะครับนะ มึงจะแบนกูก็แบนไปเลยกูไม่สนหรอกไอ้เหี้ยกูมีช่องกูเองต้อง2ช่อง <laughs> ใช่ไหมแล้วมีคนรอคอยแชร์คลิปผมด้วยนะ ฝากด่าไปด้วยนะไอ้ช่องส้นตีนนะ มึงไม่มีอะไรจะทำแล้วใช่ไหมไอ้คนที่เป็นโปรดิวเซอร์รายการนะ มึงไม่มีอะไรจะทำใช่ไหมสมองมึงมีขนาดนี้ใช่ไหม โคตรกระจอกเลยมึงจะเหยียบย่ำกระทืบสังคมไทยอีกนานขนาดไหน มึงเคยคิดที่จะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินบ้างไหม มึงเคยรู้จักอายไหม มึงที่มึงทรยศต่อวิชาชีพมึงอายไหมครับ มึงไม่เคยรู้สึกเลยมึงอายลูกอายเมียมึงไหมอายตัวมึงเองไหม สาร่ำเรียนมาได้อย่างนั้นท้ายสุดคือมึงก็ทำได้ขนาดนี้ไงวะ ไอ้นักข่าวคนนั้นนะสมัยก่อนก็โอเคดูจะเหมือนมีอุดมการณ์ตอนนี้แม่งกูอุดมเงินอย่างเดียวครับ ทำอะไรก็ได้เพื่อเงินเท่านั้น นะครับอุดมการณ์แม่งไม่มีเหลือแล้วนี่กูเงินเท่านั้น เอาด่ามากเดี๋ยวคนก็หามึงดีจะด่าอีก <laughs> พูดให้คิดนะครับพี่น้องผมพูดให้คิดนะครับ